ฉันได้เงินล้านออนไลน์ ฉันได้เงินล้านออนไลน์แล้ว ฉันเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านออนไลน์ ฉันทำอะไรจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด วันนี้ฉันขายออนไลน์ได้เป็นล้าน ทุกๆวันฉันขายออนไลน์ได้เป็นล้าน ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่ได้เงินล้านจากออนไลน์ ฉันร่ำรวยอย่างมากและช่วยผู้คนอย่างสม่ำเสมอ ฉันนำเงินที่ได้จากการขายออนไลน์ไปช่วยผู้คนมากมายทั่วโลก ขณะนี้ฉันสบายแล้ว ฉันก็ยังจะช่วยผู้คนต่อไป ฉันได้เงินล้านออนไลน์อย่างตลอดเวลา ฉันได้เงินล้านออนไลน์อย่างทุกวี่ทุกวัน ทุกวินาทีทุกเวลาทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอน เช้าเย็น ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีมหาศาล ฉันจับอะไรมาโพสต์มาขายในออนไลน์ก็ขายดีไปหมด ทุกอย่างที่ฉันเห็นและเอามาโพสต์ขาย จะขายดีเทน้ำเทท่าอย่างง่ายดาย ทุกยอดขายมาได้อย่างง่ายดาย ฉันขายออนไลน์ได้เป็นล้านทุกวัน เงินล้านเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ฉันยินดีและขอบคุณมาก ฉันขอบคุณที่มีพระคุณมากมายทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อของฉัน แม่ของฉัน ญาติของฉัน สามีของฉัน ภรรยาของฉัน หรือทุกคนที่ช่วยฉันโดยตลอด หรือจะเป็นพี่น้อง ใครก็แล้วแต่ เป็นเพื่อนกัลยาณมิตร ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันมีเงิน ฉันรวยเงินล้านจากออนไลน์ทำเงินล้านให้กับฉันทุกวัน ดังนั้นฉันมีความสุขมากและสุขใจ ฉันจะทำดีต่อไปและทำเงินล้าน ต่อจากวันนี้เป็นต้นไป หลังจากที่ฉันรวยเงินล้านออนไลน์แล้ว ฉันจะสอนความรู้เหล่านี้ให้กับผู้คนมากมาย ความรู้เหล่านี้ได้ถ่ายทอดไปหาผู้คนมากมาย ผู้คนมากมายมีความสุขและร่ำรวยเงินล้านจากออนไลน์ได้เหมือนฉัน ทุกคนทำได้เพราะว่าเป็นเรื่องง่าย ทุกคนทำเงินล้านได้ ฉันช่วยคนทำเงินล้านได้ ฉันช่วยให้คนขายออนไลน์เงินล้านได้ ฉันมีความสุขเหลือเกินที่ฉันทำเงินล้านได้จากออนไลน์ ทุกคนเอาสินค้ามาให้ฉันช่วยโพสต์ขายทางออนไลน์ ฉันก็ขายได้เงินล้านอย่างตลอด ทุกๆสินค้าฉันจับเงินล้านได้อย่างตลอด เงินล้านหาง่ายมาก ฉันขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนให้ฉันได้เงินล้านในออนไลน์ วันนี้ฉันมีความสุขมาก พร้อมจะแบ่งปันความสุขเหล่านี้ไปให้ผู้คน ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเงินจงมาเงินจงมาเงินจงมา เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆสบายๆเงินเข้ามาหาฉันจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเงินเข้ามาหาฉันจากทุกที่ทางที่ฉันเดินไปไหนฉันก็ดูดเงินเข้ามาหาฉัน ฉันจะโพสต์ขายสินค้าอะไร ฉันก็ดูดเงินเข้ามาหาฉัน ฉันจะทำอะไรก็ดูดเงินเข้ามาหาฉัน ฉันได้เงินล้านจากออนไลน์ทุกวี่ทุกวันอย่างบอกเลย ฉันได้เงินล้านเป็นประจำเลย เงินล้านนี้วิ่งมาหาฉันเดินเข้ามาหาฉันทุกวี่ทุกวันทั้งเช้าเย็นตลอดทั้งวันตลอดเวลา ฉันมีความสุขมากๆเงินจงมาเงินจงมาเงินจงมาเงินไหลเข้ามาฉันมากมายมหาศาลเงินไหลเข้ามาฉันมากมายมหาศาล เงินไหลเข้ามาฉันมากมายมหาศาล มีคนโอนเงินเข้ามาในบัญชีฉันเป็นล้าน เงินเข้ามาหาฉันแล้วเป็นล้าน ฉันมีเงินมากมายเป็นล้าน ฉันมีเงินในบัญชี เป็นล้าน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ เป็นล้านหาร ฉันได้เงินล้านอย่างง่ายๆสบายๆมีคนโอนเงินเป็นล้านให้ฉันทุกวัน ฉันค้าขายทางออนไลน์ร่ำรวยมหาศาล เงินมาฉันง่ายๆสบายๆฉันรวยเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือ เงินจงมาเงินจงมาเงินจงมา เงินมาฉันง่ายๆเงินมาฉันทางออนไลน์ง่ายๆสบายๆมีลูกค้าโอนเงินมาให้ฉันมากมายมหาศาล โอนเงินให้ฉันวันละเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนเป็นล้านคน ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เงินเหล่านี้หลังจากฉันได้มาแล้วฉันก็เอาไปช่วยผู้คนมากมาย คนที่ลำบากยากแค้นฉันก็มีเงินช่วยเหลือเอาเงินส่วนนี้ไปช่วย ขอบคุณฉันในวันนั้นที่ฉันได้ตั้งใจทำให้ฉัน ขอบคุณเหลือเกินขอบคุณตัวฉันเหลือเกินขอบคุณตัวฉันเหลือเกิน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ